ได้เลยนี่คือบทรีวิวรถบ้าน BMW Camper Motorhome ปี 2026 ความยาวประมาณ 1,400 คำพร้อมแนะนำช่อง AB AutoReview ตอนต้นและการชวนติดตามตอนท้ายโดยไม่มีการใช้เครื่องหมายอัญประกาศ หัวข้อหรือหมายเหตุใด ๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ab AutoReview ช่องที่นำเสนอข้อมูลรีวิวรถยนต์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้หรือแม้กระทั่งรถบ้านสุดล้ำสมัย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถบ้านสุดหรูจากค่ายเยอรมันอย่าง BMW Camper Motorhome รุ่นปี 2026 ที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างนวัตกรรม เทคโนโลยีและความหรูหราได้อย่างลงตัวที่สุดในยุคนี้ BMW Camper Motorhome ปี 2026 เป็นรถบ้านรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวในยุคที่การเดินทางต้องมาพร้อมกับความสะดวกสบาย และยังคงเอกลักษณ์ความเป็นพรีเมียมของแบรนด์ BMW ได้อย่างครบถ้วนตัวรถภายนอกมาในสไตล์โมเดิร์นโฉบเฉี่ยว สีสันที่ใช้มีทั้งแบบโมโนโทนและแบบทูโทนให้เลือกหลากหลาย เส้นสายการออกแบบมีความคมชัดบ่งบอกถึงพละกำลังและความแข็งแกร่งของโครงสร้าง ด้านหน้าของตัวรถยังคงเอกลักษณ์กระจังหน้าไตคู่ของ BMW ไว้อย่างชัดเจนผสมผสานกับไฟหน้าแบบแมทริกเลดที่ให้ความสว่างและความปลอดภัยในทุกเส้นทาง ขนาดของตัวรถอยู่ในระดับที่กำลังพอดีสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว ไม่ใหญ่จนเกินไปและไม่เล็กเกินที่จะอาศัยภายใน ตัวรถมีระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้งหน้าและหลัง ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางที่ขรุขระ และยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนได้โดยอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือลุยโคลน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราและอบอุ่นที่ออกแบบมาเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของผู้ที่รักการเดินทางและต้องการความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านจริงๆ พื้นที่ภายในถูกจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพ มีห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมเตียง queen size เบาะนอนสามารถปรับระดับได้และมาพร้อมกับระบบอุ่นเตียงในตัว มีตู้เสื้อผ้า built-in และช่องเก็บของหอลายจุดเพื่อรองรับสัมภาระขนาดใหญ่ พื้นที่ห้องครัวจัดเต็มด้วยอุปกรณ์ทันสมัย ทั้งเตาไฟฟ้าเตาอบไมโครเวฟเครื่องกรองน้ำและตู้เย็นขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บอาหารได้หลายวัน มีเคาน์เตอร์สำหรับประกอบอาหารและซิงค์ล้างจานที่ออกแบบให้ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า สำหรับห้องน้ำก็ไม่ได้น้อยหน้าเพราะมีทั้งชักโครกไฟฟ้า ฝักบัวแบบ rain shower และอ่างล้างหน้าที่มาพร้อมระบบน้ำอุ่นน้ำเย็นครบครัน ระบบอากาศภายในรถมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำและสามารถแยกโซนได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศภายในแบบ HEPA ที่ช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 และแบคทีเรียเพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนมั่นใจในสุขภาพและความปลอดภัยตลอดการเดินทาง ด้านระบบความบันเทิงก็ไม่น้อยหน้า เพราะมีจอทีวี OLED ขนาด 55 นิ้วพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Harman Kardon และรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธและ Wi-Fi โดยสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้ตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลขนาดไหนก็ยังสามารถดูหนัง ฟังเพลงหรือทำงานออนไลน์ได้อย่างราบรื่น ในส่วนของระบบขับเคลื่อน BMW Camper Motorhome ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ 340 แรงม้าแรงบิด 700 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Steptronic และยังมีระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยประหยัดพลังงานและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นด้วยน้ำมันถังเดียว ระบบความปลอดภัยภายในรถจัดเต็มตามมาตรฐาน BMW มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติในระดับที่ 3 ซึ่งผู้ขับสามารถปล่อยพวงมาลัยและให้รถควบคุมตัวเองได้ในบางสถานการณ์ เช่นการขับบนทางด่วนหรือในสภาพการจราจรติดขัด แบตเตอรี่เสริมภายในรถใช้แบบลิเธียมไอออนที่รองรับการใช้งานต่อเนื่องได้มากกว่า 12 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งและยังสามารถเชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเพื่อชาร์จพลังงานได้ระหว่างจอดพักในพื้นที่กลางแจ้ง เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับการเดินทางไกลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแหล่งพลังงาน BMW Camper Motorhome ปี 2026 ยังมีระบบควบคุมอัจฉริยะผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมไฟภายใน ปรับอุณหภูมิเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่ดูสถานะของรถได้แบบเรียลไทม์ และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆ ผ่านระบบ OTA ได้ตลอดอายุการใช้งาน ราคาของ BMW Camper Motorhome ปี 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 8.9 ถึง 11 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือว่าเป็นรถบ้านระดับไฮเอนด์ที่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายพร้อมกับไลฟ์สไตล์อิสระอย่างแท้จริง รถคันนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบ road trip หรือคนที่ต้องการใช้ชีวิตอยู่บนรถในระยะยาว โดยไม่ต้องพึ่งพาที่พักภายนอกพร้อมทั้งยังได้สัมผัสประสบการณ์ขับขี่แบบรถยุโรปที่นุ่มนวล ปลอดภัยและมีเทคโนโลยีรองรับในทุกด้าน หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่รวมทุกสิ่งไว้ในคันเดียว ทั้งความหรูหราความปลอดภัยความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม BMW Camper Motorhome ปี 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวในวันนี้ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง Ab AutoReview ของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะมาพบกันอีกในตอนหน้า